Tak ada tanda kali. Dia banyak kata tanda, tak tanda, tapi duduk dalam otak. Dan jadi hari ini tu rasa kata perasaan kita tu biasa mana ni? Bukan mari di belakang. Rasa, rasa harapan tinggi ya. Ha, tak apa. Nah, jadi soalan pada hari ini kita uh, so kepada wakil-wakil rakyat kita pada hari ini, nah, saya nak nak ติดตาม tengok lah, mana kata nak hubung lah. Nah, lepas tu pula tu uh, saya sendiri pun kecek dengan Anwar saat ni. Nah, mana kata soalan hak kita, masalah hak kita, nah, kita akan ada jawapan. Nah, ada akan ada, ada jawapan tu, minta masa sikit lah, minta masa sikit. Nah, แล้วก็ข้อเสนอเมื่อสักครู่นะครับก็คือว่าเรื่องของการประกาศของจังหวัดเดี๋ยวผมจะทำเป็นคู่ขนานก็แล้วกันนะครับเรื่องปัญหาต่างๆที่พวกเรา ได้สะท้อนออกมาให้กับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งอยู่ในกรรมาธิการนะครับหลายกรรมาธิการนะครับเพราะประเด็นปัญหาทั้งหมดสามารถที่จะเข้าได้ทุกช่องของกรรมาธิการ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประมงนะครับซึ่งเราก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรานั้นนะครับอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะครับก็จะไปแก้ปัญหาเหล่านั้นให้กับเราได้ทันท่วงทีในส่วนที่สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือในเรื่องของการประกาศจังหวัดนะครับซึ่งผมจะต้องเอาประเด็นปัญหาทั้งหมดนั้นไปหารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะออกประกาศในเรื่องของการห้ามจำหน่ายนะครับอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับสุดท้ายนะครับก็คือว่าสิ่งที่เรากังวลในเรื่องของน้ำเสียนะครับที่สักครู่นะครับมีมีเรื่องของอบจเข้ามานิดหนึ่งนะครับซึ่งในเขตอุตสาหกรรมนะครับอบจดูแลอยู่นะครับอบจดูแลอยู่นะครับซึ่งจะมีผู้ประกอบการนะครับเข้าไปทำเข้าไป เข้าไปประกอบการเรื่องของ พวกอาหารทะเลนะครับซึ่งคนที่จะต้องดูแลในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับในการที่จะดูแลกำกับดูแลในเรื่องของน้ำเสียก็คืออุตสาหกรรมจังหวัดนะครับผมก็จะเอาประเด็นเรื่องของ ข้อเสนอของทุกท่านนะครับในวันนี้ก็คือไปหารือกับจังหวัดนะครับว่ายังมีการทิ้งน้ำเสียลงสู่ทะเลอีกหรือไม่ นะครับเพราะได้ยืนยันจาก พวกเรานะครับว่ายังมีนะครับผู้ประกอบการนั้นได้ ทิ้งน้ำเสียนะครับมาสู่ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับสองสามเรื่องก็จะพยายามที่จะทำให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ความคืบหน้าก็จะประสานให้กับผู้แทนชมรมนะครับประมงพื้นบ้านนะครับให้ทราบเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรารู้สึกว่าเรามีความหวังนะครับเราคาดหวังนะครับว่าที่เราจัดเวทีกันในวันนี้นะครับ เราได้รับความร่วมมือนะครับจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับชายแดนใต้นะครับซึ่งทุกท่านก็ได้รับฟังแล้วก็ท่านทั้งหลายก็ได้ยืนยันนะครับแล้วก็ใส่ อุดมการณ์ให้กับพวกเรานะครับเขาต้องการที่จะแก้ปัญหาให้กับพวกเรานะครับสิ่งที่พวกเราวันนี้ได้ทำไปนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราดูอานะครับให้ท่านทั้งหลายนะครับประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เป็นผู้แทนในดวงใจของพวกเราตลอดไปอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอให้ดูอากันมากๆนะครับเพื่อภารกิจของเราแล้วก็ปัญหาของเราจะได้คลี่คลายต่อไปแล้วก็พวกเราจะกลับมาสู่ภาวะปกติในการดำรงชีวิตประจำวันต่อไปอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ปัญหาเดินไปด้วยกันเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของชาวบ้านของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยเกิดขึ้น เวทีในวันนี้เกิดขึ้นมาครับ
ปัญหาของชาวบ้านอะไรบ้างอ่ะสรุปคร่าวๆ
ก็สรุป
สรุปปัญหาของพื้นที่อ่าวปัตตานีโดยหลักๆแล้วก็มาจากสองประเด็นหลักๆใหญ่ๆนะครับที่เป็นปัญหายังมาช้านานคือหนึ่งปัญหาในเรื่องของการใช้กฎการใช้เครื่องมือประมงที่มันผิดกฎหมายเรื่องของไอ้โง่นะครับทั้งๆที่ เป็นกฎหมายที่บังคับใช้แล้วแต่หน่วยงานภาครัฐเองไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายหรือว่าปราบปรามอย่างอย่างเคร่งครัดนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยดูแลกันเองนะครับที่เราก็ส่งผลในเรื่องของความขัดแย้งในในชุมชนที่คนที่ใช้กับคนไม่ใช้เนี่ยก็มีความขัดแย้งกันนะครับมีความบาดหมางกันนะครับแล้ว แล้วก็ไอ้โง่เองเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือที่ไปทำลายสัตว์น้ำก่อนแต่งงานหรือว่าสัตว์น้ำวัยอ่อนนะครับทำให้สัตว์น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มพันธุ์ได้นะครับเพราะว่าคนที่ใช้อวนลอยเนี่ยนะครับเขาต้องก็ต้องเขาใช้จับสัตว์น้ำที่มันเป็นตัวใหญ่นะครับที่ที่สะพอพอไอ้โง่จับแล้วเนี่ยตัวเล็กๆก็เขาไม่สามารถที่จะจับได้อันนี้คือส่งผลกระทบต่อปัญหาเรื่องของปากท้องของเขานะครับเมื่อก่อนเขาสามารถที่จะ จับได้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยนะครับวันนี้มาได้กิโลหนึ่งเนี่ยสองสามตัวประกอบกับ ทุนเดิมเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของเอ็งโง่อยู่แล้วนะครับมาปัญหาเรื่องของสันดอนทรายกลางอ่าวจากการโครงการขุดลอกเนี่ยมาซ้ำเติมอีกครั้งหนึ่งส่งผลปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสันดอนทรายที่อยู่กลางอ่าวเนี่ยนะครับมันไปทับถมแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำทำให้ระบบไหลเวียนของน้ำเนี่ยมีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เลยทำให้ชาวประมงเมื่อก่อนจับประมงหกชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยน ประมงได้แค่สามชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยอ่าแล้วก็ สันดอนทรายที่อยู่เนี่ยนะครับทำให้ระบบนิเวศต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านเนี่ยต้องมีต้นทุนในการประกอบอาชีพมากขึ้นเพราะว่าเครื่องมือประมงเนี่ยพอไปติดสันดอนทรายเนี่ยก็ทำให้เครื่องมือประมงเนี่ยมันเสียหายนะครับได้รับความเสียหายเรือบางทีก็พลิกคว่ำนะครับเพราะว่าไปติดสันดอนทรายเพราะว่าชาวบ้านเองไม่คุ้นชินในเรื่องของระบบนิเวศใหม่นะครับที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยน้ำมือของมนุษย์เองเพราะทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะนำเรียนปัญหาเนี่ยไปสู่การแก้ไขที่มันรวดเร็วแล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าถ้าหากเราแก้ปัญหาด้วยชาวบ้านเองเนี่ยหรือว่าเพียงสสแค่คนเดียวเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้มันล่าช้ามันล่าช้าต่อความเดือดร้อนของชาวบ้านทีนี้เนี่ยเราต้องเราก็เลยเกิดเวทีนี้วันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะระดมสภากำลังหรือว่าองคาพยพที่มันมีอยู่ในพื้นที่เนี่ยสสในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันแก้ปัญหาให้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทันต่อความเดือดร้อนของชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอื่นได้นะครับไปมาเลก็ไม่ได้ด่านปิดนะครับทีนี้เนี่ยพอปัญหาด่านปิดนะครับประมงได้รับความเสียหายนะครับก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับชาวบ้านบางคนเนี่ยไม่มีเงินใช้นะครับนะดีอ่ะที่เขายังมีนะโครงการที่ภาครัฐช่วยเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ สองสามร้อย บาทต่อเดือนยังพอประทังชีวิตได้แต่ถ้าหากเราปล่อยแบบนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแน่นอนครับ ของความคาดหวังของเวทีวันนี้เนี่ยครับอย่างที่ชาวบ้านเขาไปได้ได้ฝากไปยังสสทุกคนเนี่ยทุกท่านเนี่ยนะครับก็ฝากว่าประเด็นการพูดคุยวันนี้เนี่ยข้อสรุปที่พูดคุยวันนี้แนวทางการแก้ปัญหาที่เราพูดคุยวันนี้เนี่ย ชาวบ้านเขาหวังว่า จะต้องสานต่อนะครับเรื่อยๆไม่ใช่ว่ารับฟังปัญหาวันนี้แล้วก็จบนะครับเราไม่เอานะครับเพราะว่ามันมันเสียเวลานะครับปัญหามันมีมานานแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังชาวบ้านเองเขาคาดหวังว่าวันนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของชาวบ้านนะครับที่สามารถดึงสสทั้งหมดในสามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปัตตานีนราและก็ยะลาเนี่ยนะครับมารับฟังปัญหาเนี่ยถ้าหากปัญหาเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขอีกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเราสามารถจะใช้กลไกอะไรที่สามารถไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะเราคาดหวังว่าการใช้กลไกนะรัฐสภาเนี่ยนะครับสภาอันทรงเกียรตินี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหา ประเด็นปัญหาของพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วและก็ตอบโจทย์ อย่างจริงนะครับในเรื่องของการในการ ในการแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น